ในตอนจบของตำนาน โลกนั้นเป็นเพียงแค่ก้อนความโกลาหลวุ่นวาย ภายหลังทวยเทพโยนเชื้อไฟลงมา ไททันจึงได้ถือกำเนิดจากมัน คลื่นทมิฬแห่งการทำลายล้างถาโถมสู่ปฐพี เสียงนับถอยหลังสู่วันสิ้นโลกดังก้องมาแต่ไกล ทว่ายังไม่มีผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งไล่ตามเปลวไฟ คอยนำทางในภารกิจบุกเบิกอันยิ่งใหญ่ ไหลรินเถิดโลหิตสีทอง มันจบเป็นสายธารร้อนระอุ หลั่งไหลสู่จารึกของทวยเทพในโลกา รังไหมทองคำอไกรอา จงสัมผัสสายใยแห่งเมืองศักดิ์สิทธิ์ และสดับฟังเสียงแห่งโชคชะตา ทวยเทพทั้งสามจักผ่านทรวารนับหมื่นพัน เพื่อนำสารจากจักรวาลมาส่งถึงเจ้า อนักสากรัฐแห่งเหตุผล ปัญญาของเขามากพอจะลบล้างโลกา และก่อขึ้นซัดโหมแห่งการตื่นรู้ จงไปหานักบุญหญิงผู้แบ่งที่วาราตรี ปล่อยให้นภาเป็นแหล่งนิทราที่นางฟื้นตื่น นำพาเขากลับมาเถิด หอกทันนภาไมเดมอส จงแทงทะลวงราชันของศัตรู ด้วยจิตวิญญาณของวีรชนแห่งเคมนอส ปล่อยให้นางได้รังฝีเท้าเถิด เหรียญโผบินเซเฟล่า จงสั่งโชคชะตาให้นิ่งสงัดไหลรินเพื่อเจ้า และหัตถ์นินการแคทเทอไร เจ้าแห่งแม่น้ำอัฐการ นางได้รับสิทธิ์โอบกอดแล้ว ชีวิตใหม่อันแสนอบอุ่น จะผลิบานขึ้นที่ปลายนิ้ว เจ้าจะได้ยินจอกเปี่ยมล้นสะท้อนก้องนิรันดร์กาล เจ้าจะได้เห็นม่านราตรีนิรันดร์ก่อนรุ่งอรุณมาเยือน เมื่อถึงจุดหมายในการเดินทางสรรพสิ่งจะมุ่งหน้าสู่ปัตตภี ราชาใหม่ผู้ไร้นามจะขึ้นครองบัลลังก์ร่วมกับวีรชนนับหมื่นพัน เพื่อริเริ่มภารกิจนิรมิตโลกอันยิ่งใหญ่ ฉันได้เป็นสักขีพยานในอดีตอันไกลโพ้น ตะวันแรงกล้าเคยจารึกรอยเท้าของผู้คนเอาไว้ บุตรแห่งมนุษย์ที่ถูกเรียกขานผู้สืบสายโลหิตทอง จะได้คืนเชื้อไฟของทวยเทพทั้งหมด และค้ำชูโลกใหม่ขึ้นอีกครั้ง การล่าเปลวไฟคือการเดินทางแห่งการสูญเสียไม่มีวันสิ้นสุด และในบรรดาสรรพสิ่งเหล่านั้น ชีวิตนั้นก็แสนเล็กจ้อยราวกับฝุ่นธุลี แน่นอน เราจะแผดเผา เพียงเพื่อเขียนเปิดบท มหากาพย์นิรมิตโลกา
แน่นอน นี่จะต้องเป็นเรื่องชวนฝันที่ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน เธอเองก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ?